คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด รติกานต์ ผ่านฝัน Dream Mind บทที่ 12 อรรถกานต์ เด็กหวงของ อย่ากลัวสิ การจะนอน ผมนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มนุ่มอย่างมีความสุข แต่เหมือนกับความสุขของผมกำลังถูกรบกวนจากอะไรบางอย่าง ที่วางทับลงบนตัวผมจนรู้สึกหนัก แต่ด้วยความง่วง เพราะเพิ่งได้หลับตาลงไปเมื่อไม่ถึง2 ชั่วโมง ก็เลยทำให้ผมไม่อยากจะลืมตาขึ้นมาดูว่าสิ่งที่รบกวนผมอยู่คืออะไร ทำได้แต่ดิ้นเพื่อสะบัดให้สิ่งที่ทับอยู่บนตัวหลุดออกไป แต่ทำยังไงมันก็ไม่หลุดสักที กลับรู้สึกเหมือนมันเริ่มรัดแน่นกว่าเดิม
อืม อย่าดิ้นสิครับ
เสียงกระซิบที่ดังอยู่ข้างหูผม กับความรู้สึกของลมอุ่นที่เป่าลดลงบนซีดแก้ม ทำให้ผมพยายามเบี่ยงหน้าหนีความร้อนนั้น แต่เหมือนคน ฮะ คน พลึบ ใครวะ ผมรีบทะลึ่งตัวขึ้นจากที่นอนอย่างรวดเร็ว เมื่อนึกขึ้นได้ว่าผมกำลังถูกใครก็ไม่รู้โอบรัดรอบเอวอยู่ ผมจ้องมองไปยังร่างใหญ่ที่นอนมองหน้าผมอยู่อย่างไม่มีความสะทกสะท้าน ต่างจากผมที่ตอนนี้เบิกตาโตกว้างด้วยความตกใจ แสงแดดอ่อนๆในยามเช้าที่ลอดผ่านเข้ามาในห้อง ทำให้ผมมองเห็นใบหน้าคมของคนที่กำลังมองกันอยู่ก่อนแล้ว
พี่เอง
คนตัวโตยังนอนอยู่บนเตียงของผม ประหนึ่งว่าเป็นเตียงของตัวเอง พูดขึ้นพร้อมกับวาดรอยยิ้มกว้างมาให้ มาได้ไงวะเนี่ย แล้วเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ ผมจ้องหน้า ส่งสายตาดุไปให้คนที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะลุกออกจากเตียง ถามด้วยน้ำเสียงเอาเรื่อง กับการที่ไอ้คนตัวโตมันทำตัวรุ่มร่ามใส่กัน
ก็นอนไงครับ
แล้ว
แล้วอะไรเหรอครับ
หน้าคมทำหน้าเหมือนกับตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้แต่น้อย จนผมรู้สึกอยากจะยื่นมือไปข่วนหน้าให้สักที ก็เมื่อกี้อ่ะที่ ทั้งๆที่สมองอยากจะพูด แต่ปากมันก็ไม่ยอมเปล่งเสียงออกมา เพียงเพราะไอ้หน้าหล่อๆของคนที่นอนอยู่ จ้องกันด้วยดวงตาใสแป๋วทำเหมือนว่าเจ้าตัวไม่มีความผิดเลย แตกต่างจากปากที่ขยับพูดคำที่ผมเองก็ยังไม่กล้าพูดออกมาอย่างง่ายดาย ไม่สงสารหน้าผมที่เริ่มร้อนขึ้นมาเลยสักนิด
ก่อนน่ะเหรอ
ไอ้บ้า นั่นแหละ คนพูดยกยิ้มขึ้นเล็กน้อย จนผมเริ่มรู้สึกปากสั่น ผมไม่ได้เขินนะเว้ยแค่ตกใจ
พอดีพี่เป็นคนติดหมอนข้างเลยเผลอไปกอดการเข้า ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะครับ
อ๋อเหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอวะเนี่ย
มานอนต่อสิครับไม่กวนแล้ว
คนตัวโตพยักหน้าเรียกให้ผมลงไปนอนต่อ แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ลุกออกจากเตียงไปไหน ทั้งยังกระชับผ้านวมเข้าหาตัว ทำท่าเหมือนจะนอนต่อเองเสียอย่างนั้น เฮ้ยคุณ นี่มันเตียงผมนะ
ครับ
คนตอบรับมองมาที่ผม แล้วเลิกคิ้วขึ้นไปเชิงถามว่า รู้แล้วมึงจะบอกกูทำไม จนผมต้องพูดต่อให้อีกคนเข้าใจว่าผมต้องการอะไร ลุกไปเลย ผมจะนอน
ขอนอนแป๊บนะครับ เดี๋ยวก็กลับแล้ว
คนฟังนิ่วหน้าไปนิดก่อนจะพูดเริ่มเสียงอ่อยๆ เป็นเชิงขอร้อง
ตอนนี้นอนอยู่ที่โต๊ะทำงานยังไม่ได้เลิกงานเลย เดี๋ยวสักพักนาฬิกาก็คงปลุก
ผมยืนมองคนที่พยายามชักแม่น้ำทั้งห้ามาอธิบาย เพื่อที่จะได้นอนบนเตียงต่อ แต่เพราะผมไม่ตอบโต้อะไร แค่ทำสีหน้าไม่พอใจมองนิ่งๆอยู่อย่างนั้น อีกคนเลยพูดอย่างผิดหวัง พร้อมทำท่าจะลุกเดินออกไป
งั้นพี่ไปนอนโซฟาก็ได้ครับ
เออ อยากนอนก็นอน
ขอบคุณครับ มานอนต่อด้วยกันสิ
คนที่ทำหน้าเศร้าเมื่อกี้ ตอนนี้ดีใจจนออกนอกหน้า รีบดึงผ้านวมมาคลุมถึงไหล่ แล้วตบมือลงบนที่นอนเบาๆ เพื่อบอกให้ผมกลับไปนอน ไม่ต้องยุ่ง นอนไปเลย ผมตวาดใส่จนอีกคนรีบหุบยิ้ม หลับตาลงทันที ยิ่งเห็นแบบนี้ ผมยิ่งหงุดหงิดเข้าไปอีก มันน่าโมโหน้อยที่ไหนล่ะ แทนที่วันหยุดแบบนี้ผมจะได้นอนตื่นสาย ต้องมาเจอตัววุ่นวายแต่เช้า แถมเมื่อคืน กว่าจะได้นอนก็เกือบเช้าแล้วด้วย จะตื่นเลยก็ไม่น่าจะไหว เฮ้ย เอายังไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะ ผมยืนตกลงกับตัวเองว่าจะเอายังไงดี คือมันง่วงมากจนตาแทบจะปิด แต่ก็ไม่ค่อยได้นอนร่วมเตียงกับใครสักคนเท่าไหร่ ถึงครั้งหนึ่งจะเคยใจกล้าบอกอีตานี่ว่าจะนอนก็นอน แต่ตอนนั้นมันมีเรื่องที่จะได้เจอกับพี่ภพที่น่าตื่นเต้นจนไม่สนใจว่าคนที่จะมารบกวนเป็นยังไง ต่างจากวันนี้ ตอนนี้มันคนละเรื่องกันเลย แถมก่อนหน้านี้อีตาบ้านี่ก็นำมาก่อนมาซุกแถมหายใจรดกกหูอีก แล้วแม่งนี่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ กูเสือกจำความรู้สึกเมื่อกี้ได้ ยังไม่หายจักจี้เลยเว้ยเฮ้ย
นอนเถอะครับ พี่ไม่ทำอะไรหรอกครับ เดี๋ยวพี่ก็ไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โห คนที่เหมือนจะหลับแล้ว อยู่ๆก็ลืมตาขึ้นมาพูดด้วยน้ำเสียงกวนประสาท จนผมตกใจทำหน้าเหวอ ก็จะตอบกลับเสียงดังลั่น ยอมล้มตัวลงนอนหลับตาแน่น แต่สมองก็ยังคิดปลอบใจตัวเองอยู่ เอ้ย ผู้ชายเหมือนกันกูอะไรวะไอ้การ แล้วมึงจะสั่นแรงไปไหนไอ้หัวใจบ้าไอ้ ติดมากไม่ใช่หรือไง เอาไปเลย ผมดันหมอนกอดไปกั้นระหว่างเราสองคน เพื่อกันไม่ให้ไอ้คนติดหมอนข้าง ข้ามมากอดผมอีก คนนอนอยู่ก็ยกยิ้มมุมปาก เห็นแล้วยิ่งกวนอารมณ์ ก็จะวางแขนหนักๆลงบนหมอนกอดอย่างสบายใจ นี่ชาติก่อนกูทำบาปอะไรไว้หนาวะเนี่ย ต้องมาเจอกับไอ้คนประหลาดต่างโลกคนนี้ เวลาเที่ยงตรงเป็นเวลาที่ผมเลือกที่จะมาลากร่างกายอันอ่อนเพลียขึ้นจากที่นอน คนที่นอนอยู่ข้างๆเมื่อเช้าก็ไม่อยู่แล้วไปได้ก็ดีแม่ง บ่นเพราะกันเดินเข้าห้องน้ำเพื่ออาบน้ำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น แต่ก็ไม่วายนึกถึงเรื่องของไอ้คนตัวโตที่มารบกวนการนอนเมื่อเช้า จนเผลอพูดกับตัวเองขึ้นมาจนได้ ใกล้บ้าขึ้นไปทุกวันแล้วกู เสียงเพลงรอสายที่ดังมาจากโทรศัพท์เครื่องบางบนเตียง ทำให้ผมต้องผละจากโต๊ะเครื่องแป้งที่กำลังนั่งทาครีมอยู่ พอเห็นชื่อคนที่โทรเข้ามาแสดงบนหน้าจอ ก็ทำให้อารมณ์ยิ่งสดชื่นหลังจากการอาบน้ำทวีคูณเข้าไปอีก สวัสดีครับพี่ภพ สวัสดีครับน้องการ เสียงอบอุ่นจากพี่ภพที่เรียกชื่อกันทำให้ผมยิ้มกว้างออกมาอย่างห้ามไม่ได้พี่ภพมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ พูดแบบนี้ถ้าพี่ไม่มีธุระนี่โทรหาการไม่ได้เหรอครับ เอ้ยพี่ภพการไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นสิหน่อยพี่ภพอย่าทำเสียงแบบนั้นสิการขอโทษนะ เสียงพูดที่บ่งบอกว่าคนพูดน้อยใจแต่ก็มีความอบอุ่นในเสียง ทำให้ผมต้องรีบแก้ตัวอย่างรวดเร็ว จนคนปลายสายก็เลยหัวเราะออกมาเบาๆ <laughs> พี่ล้อเล่นครับ วันนี้ต้องการไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับคงจะนอนอืดอยู่บ้าน ถ้าจะรบกวนการนอนอืดอยู่บ้านไปทานข้าวเป็นเพื่อนพี่สักมื้อจะสะดวกไหมครับ สะดวกครับสะดวกมากเลย ผมรีบตอบรับอย่างรวดเร็วกับคำเชิญของคนเป็นพี่จนลืมเก็บอาการดีใจมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่พี่ภพหัวเราะออกมาอย่างพอใจนั่นแหละ หัวใจก็เต้นกันโครมครามจนอกแทบทะลุ <laughs> พี่ภพนะหัวเราะการทำไม พี่ไม่ได้หัวเราะสักหน่อยพี่ดีใจต่างหากล่ะครับ แล้วไอ้เสียงเมื่อกี้นี่มันอะไรกันเล่าแล้วจะมาดีจงดีใจอะไรของพี่เนี่ย อย่าทำแบบนี้สิพี่ภพ การใจคอไม่ดีเลย เขิน ชิ ด้วยความหมั่นไส้ผมเลยเผลอทำเสียงออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัวไม่พออย่างนั่งค้อนลมแรงอยู่คนเดียวทั้งๆที่ทำเหมือนจะงอนแต่ปากผมดันยิ้มกว้างจนหุบแทบไม่ลงเลย ขอโทษครับพี่ไม่แกล้งแล้ว น้องการจะให้พี่ไปรับที่ไหนดีครับ เดี๋ยวการไปเองก็ได้ครับ เอางั้นก็ได้ถ้าอย่างนั้นเจอกันที่เดิมนะครับ ครับ หลังจากคุยกับพี่ภพนัดสถานที่และเวลาเรียบร้อยก็เดินไปหยิบเสื้อผ้ามาเปลี่ยนจากเดิมที่ใส่ชุดอยู่บ้านเตรียมนอนอืดเต็มที่ก็เปลี่ยนเป็นกางเกงยีนขาเดฟสีดำ แต่งขาดกับเสื้อยืด oversize สีขาวสกรีนลายต้นไม้สีดำมาใส่ ยัดชายเสื้อด้านหน้าเข้าไปในกางเกงปล่อยชายเสื้อด้านหลังทิ้งเอาไว้แล้วสำรวจตัวเองอีกครั้งว่าดูดีพอให้คนไปนั่งทานข้าวด้วยไม่รู้สึกอับอายหรือยัง เฮ้ย เรานี่มัน ก็หล่อใช่เล่นเลยนะเนี่ย พอมั่นหน้าตัวเองแล้ว ก็เดินไปคว้ากระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถือ และกุญแจรถเดินลงข้างล่างบ้านอย่างมีความสุข แต่ทว่า
สวัสดีตอนบ่ายครับ
ไอ้ผียักษ์ตัวเมื่อเช้า มันมายืนหัวโด่อยู่หน้าบันไดชั้นล่าง แถมยิ้มแย้มแจ่มใส กล่าวสวัสดีราวกับยืนอยู่ต้อนรับแขกของโรงแรม แต่ข่าวว่านี่บ้านกูไหมฮะ อย่างที่เขาว่ากันว่า ความสุขของคนเรามักจะสั้น แต่ไม่คิดเลยว่าความสุขของไอ้กามันจะสั้นจนกุดขนาดแน่ มาทำไมอีกเนี่ย คนที่ยืนยิ้มหน้าบานหุบยิ้มลงทันที ที่ผมถามกลับไปอย่างไม่พอใจที่เจอกันอีก ผมจะออกไปข้างนอก คุณก็อยู่บ้านไปแล้วกัน
ครับ
คนฟังหน้าสลดลงกว่าเดิม เมื่อผมพูดจบ แต่ก็ไม่ได้เอ่ยทักท้วงอะไร แค่ตอบรับสั้นๆ ก็จะเดินไปนั่งลงบนโซฟา ผมที่ตั้งใจจะเดินออกจากบ้านไปโดยไม่สนใจว่าอีกคนจะทำหน้ายังไง แต่แม่งไม่รู้ว่าทำไมรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังรู้สึกผิดยังไงอย่างนั้นเลย เหมือนหนีพ่อไปเที่ยว ไม่ก็ทิ้งหมาไว้ที่บ้านแบบไม่ให้ข้าวอ่ะ ทั้งที่ไอ้คนที่มันนั่งหันหลังให้อยู่ตรงโซฟา มันก็มีทีท่าว่าจะขอไปด้วยหรือวุ่นวายใส่ แต่ผมกลับรู้สึกผิดอยู่ดี เอาก็เอาวะ พาแม่งไปด้วยเลยละกัน แต่ว่ามันจะดีเหรอวะ โอ้ย ช่างแม่งเลย กูอยากไปกับพี่พบสองคนไว้ สุดท้ายขาผมมันก็พาเดินกลับไปหาคนที่นั่งจ้องทีวีนิ่งอยู่ เอ่ยปากชวนอีกคนด้วยความไม่เต็มใจเท่าไหร่นัก ไปด้วยไหม
ไปได้เหรอ
งั้นแปลว่าไม่ไป
เอ้ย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 ไปครับไป ไปกันเลยไหม เดี๋ยวพี่ไปเปิดประตูรั้วให้นะ
เดี๋ยวสิ ไม่เอากุญแจหรือไง คนตัวโตดีใจยิ้มกว้าง จนเห็นฟันเกือบทั้งปาก ทำท่าจะวิ่งไปที่หน้าบ้าน จนผมต้องรีบเรียกไว้ และยื่นกุญแจรั้วไปให้ เวอร์ชิบหาย ผมบ่นลอยๆ เมื่อเห็นอาการของคนที่ดีใจจนเกินเหตุ แล้วเดินออกจากบ้านจัดการล็อกประตู เดินไปขึ้นรถขับออกมา แต่ก็ไม่ได้ใจดำลืมเก็บคนบ้า ที่ยืนรออยู่หน้าประตูรั้วให้ขึ้นรถมาด้วย ผมขับรถมาถึงที่เดิมที่พี่ภพบอก หรือก็คือ ห้างสรรพสินค้าที่เราเคยนัดมาทานข้าวด้วยกันครั้งก่อน โดยที่มีไอ้ตัวยักษ์ที่นั่งข้างๆผมมาป่วนจนงานล่ม วันนี้ผมคงต้องพูดกับคนที่อยากจะมาด้วย ให้รู้เรื่องก่อนที่จะเจอกับพี่ภพ เพราะผมก็ไม่ได้คิดว่าจะพานายคนนี้ไปนั่งรอบโต๊ะกินข้าวด้วยกันอีกแน่ๆ คุณ เดี๋ยวคุณไปเดินเล่นรอผมก่อนก็ได้นะ ผมมีนัดกินข้าวกับเพื่อน
ครับ
คนฟังตอบรับสั้นๆ แต่สีหน้าผิดหวังก็แสดงออกมาอย่างชัดเจน คราวนี้ผมจะไม่ใจอ่อนแน่ ยังไงก็ไม่ยอมให้อีตานี่มาทำลายโอกาสที่ได้อยู่กับพี่ภพสองคนอีกครั้ง งั้นเดี๋ยวคุณ เจ็บใจ คนรักโดนรังแก ข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันหมดวาย เสียงเรียกเข้าทำให้ผมหยุดพูด แล้วหยิบขึ้นมาดูว่าคนที่โทรมาใช่คนที่นัดเจอกันหรือเปล่า ว่าไงมึง รับโทรศัพท์เพื่อให้มันเหมือนรับโทรศัพท์ผู้ชายหน่อยค่ะ เสียงแหลมของไอ้เบนเพื่อนสนิทคนเดียวของผม ดังจนขี้หูผมแทบสั่น สวัสดีครับเพื่อนพอใจยัง ดีมาก มึงมาทำอะไรที่ห้าง กูเห็นรถมึงขับผ่านหน้ากูไปเมื่อกี้เนี่ย แล้วมึงอยู่ไหนเบน ข้างๆมึง ฮะ ขวับครีด แล้วมึงจะโทรมาหากูทำเตี้ยอะไรเนี่ย ถ้ามึงจะมายืนข้างรถกูเนี่ย ผมลดกระจกลงทันที ที่หันไปเห็นคนที่โทรมาหาผม ทั้งๆที่ตัวมันก็ยืนอยู่ข้างรถผมแค่นี้ กูรวย แล้วมึงมาทำอะไรวะ กูมาตากแอร์อยู่บ้านเปลืองไฟ อ้าวพี่รติมาด้วยเหรอคะ คนที่เพิ่งบอกว่าตัวเองรวยอยู่ไม่ถึงนาทีตอบผมอย่างหน้าตาเฉย แต่พอเห็นอีกคนที่นั่งอยู่ในรถด้วย ก็รีบหันไปทักทายทันที แถมยิ่งหวานให้ส่งให้กันจนหน้าจับฉีกปาก ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ไอ้ผียักษ์มันทำหน้าเงาหน้างออยู่เลย
น้องเบนสวัสดีครับ
คนตัวโตเปิดประตูลงจากรถเดินเข้าไปหาไอ้เบนเพื่อนผมพร้อมกับกล่าวทักทาย พี่รติวันนี้แต่งตัวหล่อจังนะคะ
น้องเบนก็สวยเหมือนกันนะครับ
คนที่วันนี้แต่งตัวราวกับเดินออกมาจากนิตยสารแฟชั่น ยิ้มอบอุ่นตอบรับคำเชิญ และก็ไม่ลืมที่จะเอ่ยชมไอ้เพื่อนคนสวยของผมจนมันเขินหน้าแดง พูดอย่างนี้เบนก็เขินแย่สิคะ คนบอกว่าเขินรีบยกมือขึ้นมาเกี่ยวไว้กับแขนของผู้ชายตัวโตที่เจ้าตัวเองก็ไม่ได้หลบเลี่ยงอะไร แถมยังยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดี
เขินทำไมครับ พี่พูดเรื่องจริง
อาจ้า อวยกันเองแล้วจ้าไม่อายเทวดาก็อายกูหน่อยเถอะ บ้าจังอะ คนสวยที่โดนชมยกมือทุบแขนของไอ้ผียักษ์เบาๆ แบบที่ผมมองแล้วบอกได้คำเดียวว่ากระแดะอีการ คนโดนว่าหันมามองค้อนใส่ผมทันที ผมก็แค่ยกไหล่ให้ไปหนึ่งที ก็จะนึกขึ้นได้ว่าผมมีทางออกที่จะได้ไปกินข้าวกับพี่ภพแค่สองคนแล้ว งั้นกูฝากคนหล่อไปกับคนสวยด้วยนะ คนนั้นมันบ้าขอไปหาเพื่อนก่อน นอกจากกูมีใครคบกับมึงเป็นเพื่อนอีกหรอ พอเพื่อนที่คิดว่ามันเป็นเพื่อนคนเดียวของผมแต่ยินก็รีบถามขึ้นมาทันทีจนผมอยากจะตบหัวมันให้จมดิน มึงคิดว่ากูโลกแคบขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เพื่อนชั่ว เอ้าไอ้นี่ อย่าบอกนะว่าว้ายอยู่ๆไอ้คนที่กอดแขนผู้ชายตัวโต เป็นลิงก็กรีดออกมาลั่นอย่างลืมตัว จนคนที่มันกอดแขนอยู่ต้องยกมือมาปิดหูทันที อีตันนี่มันไม่ชอบคนแหกปากผมโดนว่าบ่อยโอ้โหยโอ้โหยนี่มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยหูกูจะแตกอุ๊ยเป็นขอโทษค่ะพี่รติ แทนที่มันจะหันมาขอโทษผมที่เป็นคนด่ามัน แต่มันดันทำให้ตาใสช้อนมองคนตัวโตข้างๆก็จะทำเสียงสองเอ่ยขอโทษ แล้วหันมายกนิ้วมาชี้หน้าผมถามด้วยเสียงเข้ม มึงนัดกับพี่ภพใช่ไหม เออ
ไอ้เพื่อนชั่ว
อาจารย์ไปค่ะพี่รติไปเดินเล่นกับเบนดีกว่า ปล่อยไอ้หน้าขาวมันไปกินข้าวกับผู้ชายเถอะค่ะ
ครับ
หลังจากไอ้เบนมันมองบนแล้วด่าผมเสร็จ มันก็หันไปลากคนตัวโตให้เดินตามมันไป อีกคนก็ว่าง่ายตอบรับแล้ว เดินตามไปอย่างไม่หันมามองผมเลยสักนิด รู้สึกว่าวันนี้ไอ้ผียักษ์มันทำตัวแปลกๆปะวะ แต่ก็ดีแล้ว ผมเดินตามสองคนที่เดินเกาะเกี่ยวกัน ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเดินตามคนสองคนที่คนหนึ่งโดนชะนีตัวหนึ่งเกี่ยวแขน ไม่ยอมปล่อยเข้ามาภายในห้าง ก็จะแยกตัวออกมาอีกทาง เพื่อเดินไปหาพี่ภพที่ที่นัดกันไว้ พี่ภพมารอนานหรือยังครับ เพิ่งมาถึงสักครู่เองครับ คนที่มายืนรอก่อนแล้วตอบรับคำถามด้วยรอยยิ้มกระชากใจ จนผมเริ่มใจเต้นแรงขึ้นมาอีกแล้ว วันนี้ให้การเลี้ยงนะ เอาแบบนั้นเหรอครับ แต่นี่พี่ตั้งใจจะเป็นคนเลี้ยงนะครับวันนี้ คราวที่แล้วพี่เลี้ยงการ คราวนี้ให้การเลี้ยงนะครับพี่ ผมใช้สองมือไปจับแขนพี่ภพอย่างลืมตัว ไม่พอจะเขย่าเบาๆ พูดด้วยเสียงที่ชอบใช้อ้อนพ่อกับแม่เวลาจะขออะไร จนพี่ภพหยุดเดิน แล้วก้มตัวลงมา ใบหน้าเราอยู่เสมอกัน เจ้าของใบหน้าหล่อที่ผมเฝ้ามองมาตลอดหลายปีกำลังส่งสายตาหวานกับรอยยิ้มกว้างมาให้ มือใหญ่วางลงบนหัวผมกดเบาๆด้วยความเอ็นดู มันทำให้หัวใจของผมที่เต้นแรงอยู่ก่อนหน้านี้กำลังจะเกิดอาการหัวใจวายเพราะความหล่อและอบอุ่นของคนตรงหน้า งั้นก็ได้ครับ แต่ ยังมีแต่อีกเหรอ ผมยกจมูกใส่คนที่ยังไม่เอามือออกจากหัว จนพี่ภพเองคงหมั่นไส้ โยกหัวกันไปมาหลายที ก่อนจะพูดต่อให้จบ หลังจากนี้พี่ขอเป็นคนเลี้ยงตลอดไปได้ไหมครับ เออ มันหมายความว่ายังไงวะ เลี้ยงตลอดไปเหรอ ไม่ใช่ว่า พี่แกจะขอเลี้ยงดูกูใช่ไหม เงยแค่คิดก็จะเขินตายอยู่แววอุ้ยน่าจะระเบิดแล้วโว้ย ตกลงไหมครับ ไม่ตกลงค่ะ ขวับ พี่ภพจะเลี้ยงไอ้การคนเดียวได้ยังไงคะ เบนน้อยใจนะเนี่ย พี่ต้องเลี้ยงเบนกับพี่ละติคนหล่อของเบนด้วยสิ ตั้นไง ผมว่าแล้วว่ามันจะต้องมีจังหวะนรกแบบนี้ทุกครั้งที่ผมอยู่กับพี่ภพ คราวนี้ไม่ใช่ไอ้คนตัวโตที่ยืนอยู่ข้างๆไอ้เบนเป็นคนเข้ามาขัดนะ แต่เป็นไอ้เพื่อนสนิทของผมที่ปกติมันแม่งจะแทบจับผมใส่พานให้พี่ภพ ครั้งนี้ไม่รู้ว่ามันเพี้ยนอะไรของมัน โอ้ย หมดเลยความฟินของกู สองคนนี้คบกันอยู่นะครับ ไม่ใช่ เอาเชี่ยแล้วกู แต่ไปตอบคำถามพี่ภพที่ถามว่าไอ้เบนกับนายลติคบกันอยู่ทำไมวะ ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องของตัวเอง แต่เสือกตอบไว้ยิ่งกว่าคำถามชิงเงินล้านอีก เฮ้ย แถมตะโกนดังจนคนอื่นหันมามองกันหมด กูบ้าอะไรของกูวะเนี่ย สงสัยจะหวงเพื่อนมากไปหน่อย ตอนนี้ยังค่ะ แต่อีกหน่อยไม่แน่ ใช่ไหมคะพี่รติ
ครับ
คนโตๆตอบรับง่ายๆเหมือนเดิม จนผมอดหงุดหงิดไม่ได้ นี่ผมควรจะดีใจใช่ไหมเนี่ย ที่ไอ้ยักษ์นี่มันจะเลิกวุ่นวายกับผม แล้วอาจจะคบกับเพื่อนผมแทน แต่ว่าทำไมผมแม่งหงุดหงิดขนาดนี้วะ ยิ่งเห็นสายตาตอนที่พี่มันมองให้ไอ้เบน แม่งโคตรต่างจากที่มองผมตอนนี้เลย นี่กูทำอะไรผิดวะ ฮะ ไอ้ผีโตโต งั้นเราไปทานข้าวด้วยกันเลยไหมครับ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง พี่ภพเอ่ยถามขึ้นมาทำให้ผมต้องหันกลับไปมองหน้าพี่ ว่าเขาจะเอาแบบนั้นจริงๆเหรอ แต่ก็ได้แค่รอยยิ้มตอบกลับมานะ
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ พวกเราไม่อยากรบกวน
ใช่ค่ะ งั้นขอตัวไปสวีทกันก่อนนะคะ ตามสบายเลยครับ ผมยืนนิ่งมองคนสามคนที่สนทนากันอย่างมีมารยาทจนเริ่มรู้สึกอึดอัด ตอนนี้อารมณ์อยากกินข้าวกับพี่ภพมันหายไปหมด มารู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ตอนที่ไอ้คนตัวโตมันบอกว่าไม่อยากรบกวน ทั้งๆที่ควรจะดีใจ แต่ไอ้พี่รติโหมดนี้มันทำให้ผมไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ ตั้งแต่เจอกันมาหลายครั้งเกือบแทบทุกวัน ราวๆ2 จะ 3 อาทิตย์ ไม่นับไอ้ช่วงแรกที่วิ่งหนีตาหลีตาเหลือกเพราะคิดว่าผีหลอกนะ พี่มันจะคอยวนเวียนอยู่รอบๆตัวทุกครั้งที่มันมา ไล่ก็ยังไม่อยากจะไปเลยด้วยซ้ำ แถมคอยกวนประสาทให้ได้โมโหตลอด แต่มาตอนนี้นิ่งสนิทหรือมันโกรธที่ผมไม่มาพามันมากินข้าวด้วย แต่ให้ไปกับเพื่อนผมวะ เราไปกันเลยไหมครับต้องการ อ๋อครับ ไปครับ ผมหลุดออกจากความคิดของตัวเอง เมื่อพี่ภพวางมือบนไหล่ก่อนจะเอ่ยถาม รอให้ผมตอบรับแล้วเดินออกไป เบนนี่ เดี๋ยวกูไปส่งพี่รติที่บ้านมึงเองนะ ผมอ่านข้อความของเพื่อนสนิทที่ส่งมาหลังจากแยกกันไม่นาน มองอยู่สักพักก็จะตอบกลับไป อรรถการ ทั้งที่ผมควรจะดีใจ ที่จะไม่มีคนมาทำลายช่วงเวลาที่จะได้อยู่กับพี่ภพ คนที่ผมแอบมองมาตลอด แต่ผมกลับรู้สึกเบื่อกับบรรยากาศตอนนี้ซะมากกว่า มันรู้สึกไม่ชอบที่เพื่อนไปสนิทกับไอ้คนต่างโลกนั่น บางทีผมอาจจะทำตัวเป็นเด็กหวงของอยู่ก็ได้สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio